โอเค หน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่เราสรุปคอนเซปต์เมื่อกี้แหละนะครับนะอันนี้ก็โชว์ให้ดูเปรียบเทียบนะฮะระหว่างอันนี้เป็นตัวที่เป็นอย่างเช่นโลหะเป็นต้นเนาะนะครับ รูป A นะครับเป็นรูปที่เป็นโครงสร้างพลังงานที่มีอิเล็กตรอนอยู่ด้วยนะครับแต่อันนี้เป็นที่0เคลวินสังเกตว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะ fill ขึ้นมาถึงค่าชั้นที่เรียกว่า Fermi Energy เห็นไหมมีชั้น Fermi Energy ด้วยนะครับ ไม่ใช่โอเคนะฮะ0เคลวินนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นที่อุณหภูมิห้อง โอเคนะครับจริงๆเราเขียนห่างกันนิดนึงก็ดีเนาะ0เคลวินเหมือนเดิมอยู่ดีนะ โอเค นะครับทีนี้นะครับไอเดียของมันก็คือที่อุณหภูมิห้องเนาะนะครับมันมีพลังงานเข้ามานะอิเล็กตรอนก็สามารถที่จะรับพลังงานแล้วก็ขึ้นไปอยู่ที่ที่สูงขึ้นได้นะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ก็คือนะฮะสรุปให้นะฮะไม่ได้มีอะไรใหม่ก็คือว่าอิเล็กตรอนนะครับ ไม่มีนะฮะ อุปสรรค ในการ ถูกกระตุ้นครับ โอเคนะฮะ เพราะนั้นมันก็จะ เกิดนะฮะฟรี อิเล็กตรอน ได้มาก นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าเอ๊ะทำไมวัสดุพวกนี้อย่างเช่นโลหะเนี่ย มันนำไฟฟ้าจังบุย นะครับแค่นี้เองสรุปให้นะครับสั้นๆเผื่อใครแบบไปดูหน้าเมื่อกี้แล้วแบบรู้สึกเหนื่อยก็มาดูหน้านี้แทนนะครับ โอเคนะฮะทีนี้มาดูอีกหน้าหนึ่งหน้านี้เป็นหน้าที่เป็น insulator กับ semiconductor นะฮะจะโครงสร้างคล้ายๆกันก็คือว่า valence band เต็มนะฮะมี band gap นะจะกว้างไม่กว้างกันแล้วแต่นะฮะ ที่0เคลวินนะครับก็คืออันทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมแล้วก็ที่อย่างเช่นที่อุณหภูมิห้องเป็นต้นเนาะนะครับหลักการจะคล้ายๆกันก็คือว่า อิเล็กตรอนถ้าคุณอยากจะขึ้นไปปาร์ตี้นะฮะมาอยากช่วยนำไฟฟ้าเนี่ยกรุณารับพลังงานนะแต่พลังงานนี้ต้องเป็นพลังงานที่ทำให้มันสามารถขึ้นไปถึงนี้ได้เลยคือเป็นพลังงานที่ต้องมีปริมาณระดับหนึ่งถ้าพลังงานน้อยๆมาดูดไม่ได้นะฮะพอดูดไปแล้วขึ้นไปก็ตกน้ำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ เขาเรียกว่ามีอุปสรรคในการถูกกระตุ้นนะครับ หรือว่าเขียนว่ามี อุปสรรค ในการกระตุ้น อิเล็กตรอน นะอุปสรรคนี้คือ band gap นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอเดียของมันก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยนะฮะ ต้องการนะฮะต้องได้ดีกว่านะต้องได้ พลังงานนะฮะเกินนะฮะ เกิน band gap ถึงจะเกิดฟรีอิเล็กตรอนได้ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ว่านะครับมี ปริมาณนะฮะ ฟรีอิเล็กตรอนเนี่ยน้อยฮะ โอเคนะฮะ ก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์หรือคุณสมบัติที่ว่า นำไฟฟ้าเนี่ย ได้น้อย หรือว่าในกรณีที่เป็น insulator เนี่ยก็คือว่าเราถือว่าไม่นำไฟฟ้านั่นแหละนะครับ โอเคทีนี้ก่อนไปจากตรงนี้นะครับผมขอเพิ่มอีกหนึ่ง concept ก็คือว่านะครับ เวลานะครับของพวกนี้เนี่ยนะเวลาอิเล็กตรอนเนี่ยสมมติว่ามันได้รับพลังงานที่เพียงพอเนี่ยมันถูกกระตุ้นขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่อยู่ด้านบนก็จะเป็นตัวที่สามารถช่วยในการนำไฟฟ้าได้นะครับ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่นี้นะสำหรับตระกูลที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็พวก insulator นะครับถ้ามีอิเล็กตรอนที่ขึ้นไปได้นะจริงๆแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าที่ที่มันเคยอยู่นะ ที่ที่มันเคยอยู่เนี่ยคือช่องว่างนะครับช่องว่างตรงนี้เขาเรียกว่าหลุมนะครับหลุมตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นอีกหนึ่งพาหะหรือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ช่วยให้สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ concept เรื่องของหลุมเนี่ยหรือว่าไอ้ช่องว่างที่เกิดขึ้นแล้วช่วยนำไฟฟ้าเนี่ยมันมีเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์กับ insulator นะในโลหะจะไม่มีโครงสร้างแบบนี้เพราะว่าโลหะมันไม่เหมือนกันในเรื่องของโครงสร้างทางพลังงานนะครับอันนี้จะลงลึกแล้วแต่ว่า สรุปให้ฟังหรือว่า อันนี้อาจจะต้องยอมรับมันหน่อยก็คือว่าถ้าในเซมิคอนดักเตอร์หรือใน insulator นะครับมันจะมีอีกหนึ่งกลไกนะฮะนอกจากฟรีอิเล็กตรอนที่ช่วยนำไฟฟ้าแล้วมันยังมีการที่ว่ามันเกิดหลุมนะครับ เพราะนั้นทีนี้เดี๋ยวผมขอสรุปตรงนี้ไว้ก่อนว่านะครับ เวลานะฮะอิเล็กตรอนมันถูกกระตุ้นขึ้นไปได้นะซึ่งไม่เยอะแต่มันมีอยู่แล้วมันต้องมีนะครับต้องมีบ้าง มันจะเกิดหลุมครับ หรือที่เรียกว่า hole นะ ใน valence band ครับ เวลา มี อิเล็กตรอนถูกกระตุ้น โอเคไหมครับนะเดี๋ยวผมเสนอเรื่องโฮไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวหมายถึงว่าเรื่องหลุมไว้ก่อนเนอะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยแล้วมันช่วยในการนำไฟฟ้าได้ยังไงวะนะฮะเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นในที่สุดแต่ตอนนี้เสนอไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้คุณจะได้ไม่รู้สึกเหวอมากว่า what นะครับมันคืออะไรนะครับ